โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนั่นเอง แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 10 เมษายนนะคะ มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม login แจกสกินฟรีค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้กันแล้วนะ และก็มาพร้อมกับสกินใหม่ของ Lauriel ค่ะทุกคน Twirling Dancer ค่ะ ราคาอยู่ที่ 699 คูปองนะคะ ลดจากราคาเต็ม 1,200 นะคะทุกคน คือ GM เขาก็อยากให้มีเลขสวยๆนะคะ เขาก็เลยเติมแบบ 99 มาด้วยนะคะ ก็ปาไป 700 คูปองกันเลยทีเดียวนะคะ ลดทั้งทีนะ น่าจะลดแบบครึ่งๆหน่อยก็ดีนะคะ 599 ก็เลขสวยเหมือนกันนะคะ GM แล้วก็พลาดไม่ได้นะคะ สกินใหม่ระดับ Ultimate ค่ะทุกคน ยังไงก็สวยแน่นอนนะคะ จัดไปเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเสียคูปองนะ เราก็ต้องเติมคูปองกันก่อนค่ะทุกคน Enjoy เนี่ยแนะนำเพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียงแอดไลน์ไปที่ @golden เติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคนะคะทุกคนรอบนี้ Enjoy เติมคูปองไปที่ 2,727 คูปองนะคะ ก็ 2727 นะ เลขค่อนข้างสวยเลยนะคะ มาจัดไปเลยค่ะกับสกินของ Lauriel ตัวนี้นะคะ 699 คูปองค่ะทุกคน
The strings and the drum call out to each other.
โอเคนะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่า เป็นสกินที่แปลกและแหวกแนวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากดรับไปก่อนละกัน วิได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ฟรุ้งฟริ้งอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคนอย่างที่ Enjoy ได้บอกไว้นะคะ มันเป็นสกินของ Lauriel ที่มาแบบใหม่นะคะ ทุกคนที่ไม่เหมือน Lauriel ตัวก่อนๆที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินตอนท้ายเกมกันนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ Enjoy เรียกกิจกรรมนี้ว่าเป็ดน้อยละกันนะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้สะสมเป็ดน้อยมาได้ 20 ตัวนะ คือตอนแรก Enjoy ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็ดน้อยเนี่ยเอาไว้แลกกับกิจกรรมอะไรนะทุกคน พอเราเปิดเข้ามาดูตรงนี้นะคะ หน้าแลกรางวัลเนี่ยก็จะมีสกินวันสงกรานต์กรอบโปรไฟล์ค่ะทุกคน เอฟเฟกต์ท่าวับท่าวิ่งอีโมจิถาวรนะคะท่าเต้นของแกล็กก็มีนะคะ แล้วก็มีสกินสงกรานต์เนี่ยซึ่ง Enjoy ก็มีครบแล้วค่ะทุกคนตามนี้เลยนะคะ ขาดแค่ 2 สกินเท่านั้นเป็นของตูเลนแล้วก็นาคลอสนะ แล้วก็จะมีอีกเทศกาลสงกรานต์2ตรงนี้นะคะ เป็นสกินญี่ปุ่นนะ ซึ่ง Enjoy ก็มีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันก่อนเลยว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย Enjoy อยากได้สกินของตูเลนค่ะทุกคนใช้ 95 เป็ดน้อยนะคะ ส่วนกรอบโปรไฟล์เนี่ยอยากได้ไหมก็อยากได้นะ มันเป็นรูปเป็ดนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งเลยนะ เป็นกรอบโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่นที่ 19 นะคะ แล้วก็ skin ของนาคอสตัวนี้เนี่ย Enjoy ไม่ได้เล่นนาคอสก็ผ่านเลยละกันนะคะ แล้วก็มีตาอัญเชิญฮีโร่นะคะ 590 คูปอง ซึ่ง Enjoy เนี่ยก็มีฮีโร่ครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นอีโมจิถาวรนะคะ มีของคีร่าแกล็กแล้วก็นาคอสนะคะ ทุกคน ซึ่ง Enjoy เนี่ยเลือกของแกล็กไว้ตัวเดียวพอนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็ท่าวาพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับใน Valor Pass ซีซั่นล่าสุดเลยนะคะ ที่เติมไปก็ได้แน่นอนนะคะ ซึ่ง Enjoy ก็มีแล้วนะคะ ทุกคนนี่และที่สำคัญนะคะ Enjoy อยากได้ท่าเต้นของแกล็กตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นท่าเต้นชายหาดค่ะทุกคน ก็จะมีท่าเต้นของแกล็กตัวนี้นะคะอีโมจิแกล็กถาวร แล้วก็ skin ของตูเลนนะคะ 3 อย่างนี้เนี่ยรวมไปทั้งหมด 130 เป็ดน้อยเอาจริงๆมันก็เยอะอยู่นะ และเป็ดน้อยเนี่ยเราจะหาได้เพิ่มจากที่ไหนใช่ไหมทุกคนก็มาที่หน้าไอเทมเลยนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมที่เขาอัปเดตเข้ามา นี่เลยค่ะทุกคน เป็นกล่องวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีทั้งกรอบโปรไฟล์สงกรานต์ 2021 นะคะ เดี๋ยวนะปีนี้มัน 2022 ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาไม่เอากรอบล่าสุดมาขาย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ นี่ทุกคนเราก็มีเป็ดน้อยให้เราสุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะทุกคน มีพรปีใหม่ด้วยนะคะ นี่เลยมีเป็ดน้อยเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนการขอพรขั้นที่1นะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยสามารถซื้อได้สูงสุด 3 กล่องนะคะ กล่องละ 49 คูปอง ซื้อไปเลยทีเดียว 3 กล่องค่ะทุกคน 147 คูปองนะคะ กดไป แล้วเราก็จะเปิดเลยนะคะ แต่ว่ามันมีให้เราเปิดไปทีละขั้นนะทุกคน Enjoy ก็จะลองเปิดไปทีละขั้นนั่นเองโอเคนะคะ ได้พรขั้นที่2 เราก็เปิดกันต่อไปเลยนะคะ พรขั้นที่2นะ จะได้เท่าไหร่ ดูได้ 5 เป็ดน้อยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เปิดกันต่อนะคะดูว่ารอบนี้จะได้กี่ตัว โอ้ 5 ตัวอีกแล้วเนี่ย ทำไมมันได้แค่ 5 ตัวไม่เข้าใจเลยอ่ะ อันนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะทุกคน รอบนี้ขอ 99 ตัวนะ ออกมา 99 ตัว เฮ้ย ได้ขั้นที่ 3 ว่ะทุกคน คือขั้นที่ 3 เป็นพรขั้นสูงสุดนะคะ Enjoy ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็ดน้อยกี่ตัวนะคะ ถ้าเราไม่เลือกกล่องนี้เนี่ย เราก็จัดไปเลย 7 ตัวนะ โอเค งั้นเราก็เปิดไปเลยทุกคน เผื่อมันจะได้ 99 ตัวไง มาลุ้นกัน กล่องสุดท้าย โอ้โห อะไรอะ โอ้ โดนเกงว่ะทุกคน อะไรวะ ได้แค่ 5 ตัวเนี่ยนะ คือถ้าเลือก 7 ตัวเมื่อกี้ก็ได้ 7 ไปแล้วนะคะ และเราก็มาลุ้นกันต่อค่ะทุกคน เป็นกล่องวันสงกรานต์นะคะ คือกล่องเนี้ยซื้อสูงสุดได้แค่ 15 กล่องเท่านั้นนะคะ 225 คูปองค่ะทุกคน Enjoy กดไปเลยนะ ไม่รีรอไม่รอรีเปิดเลยค่ะทุกคน ยังไง ยังไง เฮ้ย16ตัวเหรอ เอาจริงดิ ไม่คุ้ม คุ้มเปล่าวะ16ตัว225คูปองนะคะตกตัวละประมาณ 13-14 คูปองทุกคน มันไม่คุ้มเว้ย และตอนนี้เราก็มีเป็ดน้อยทั้งหมด51ตัวนะคะ ที่จอยเนี่ยได้เก็บสะสม แล้วก็ไปตามล่ามานะคะ ได้แค่นี้จริงๆทุกคน แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะคะ ตามล่าเป็ดน้อยกันต่อทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอแลกท่าเต้นของกแล็กก่อนละกันนะคะ คืออยากเห็นมากเลย จัดไปก่อนเลยค่ะทุกคน15เป็ดน้อยแลกไป นี่นะคะทุกคนได้มาแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะที่ Enjoy อยากได้เนี่ยเป็นอีโมจิของแกล็กนะคะถาวรนะใช้20เป็ดน้อยก็แลกไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเป็นอีโมจิตัวนี้นะคะของแกล็ก กดแล้วนะ และเราก็มาดูท่าเต้นกันดีกว่านะทุกคนที่เราได้มาเมื่อกี้เลยนี่ไง เฮ้ย มีเสียงด้วยเหรอ เอาจริงดิ โคตรเฟี้ยว มีเสียงด้วยนะคะ และก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะทุกคนมันก็จะมีกล่องของ skin Lauriel อีกหนึ่งกล่องนะคะที่มีท่าเต้นด้วยนะแต่ว่าเราจะเปิดทีละ20กล่องนะคะมา20กล่องแรกจัดไป100คูปองนะ ได้เลยก็จะดีมากนะคะจะได้ไม่ต้องเสียคูปองเยอะ โอเค20กล่องเดียวก็ได้เลยนะคะสวยงามมากค่ะจังหวะนี้ไปค่ะทุกคนเราไปดูเอฟเฟกต์ skin แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ของ Lauriel กันดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะคะกับ skin ของ Lauriel ตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะเป็น skin ระดับ ultimate นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะมาดู skill แรกกันทุกคน นี่ค่ะโคตรสวย คือเอฟเฟกต์อลังการเวอร์ นะคะเป็นรูปดอกบัวใช่ไหม น่าจะใช่นะ ส่วน skill ที่2นะคะทุกคนนี่เลย สวยอะ ชอบว่ะทุกคน ทั้งเอฟเฟกต์เสียงนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ skill นี่คือแบบ คือ ดีอะ
Dance like the wind.
คือดีมากนะคะมาดู ulti กันดีกว่า
Light step.
โอ้โห โคตรอลังการ คือแบบ
Dance like the wind.
ดอกบัวใหญ่มากเฮ้ยทุกคนมันใช่ดอกบัวใช่ไหม Enjoy แบบพูดถูกแล้วใช่ไหม บางทีก็พูดผิดพูดถูกนะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
Lotus.
แต่คือชอบอ่ะทุกคน skin นี้มันเวอร์ดีนะคะ เรามาดูท่า warp กันบ้างดีกว่านะ
Silk and gold, a lute and string.
โอ้โห ทุกคนดูไปดูมาก็คล้ายๆกับ skin แบบอลาดินอินเดียอะไรทำนองนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ท่าเต้นใช่ไหมนี่ค่ะทุกคนที่เราได้มาเมื่อกี้นะท่าเต้นของ skin ตัวนี้ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเต้นไปด้วยเดินไม่ได้นะคะ
The exotic flowers are blooming.
เวลาเดินมันก็จะหยุดนะคะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะคะ ส่วนเป็ดน้อยเนี่ย Enjoy ขอเอาไว้กิจกรรมหน้าละกันเผื่อมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยสะสมแล้วก็ไปแลก skin ของตูเลนกันอีกทีนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Light step.